เนี่ยก็คือจะต้องดูแลร่างกายให้ดี จะต้องมีการออกกำลังกาย มีการพักผ่อน มีการเลือกอาหารว่าอะไรที่เราไม่ควรทานและอะไรที่เราควรทาน นะครับ อันเนี้ยมันก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่จะทำให้ร่างกาย มี ความแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะอยู่กับวัยที่สูงขึ้นได้อย่างมีความสุขได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เรื่องของสุขภาพนี้เนี่ย พออายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็น ด้วยตาได้ง่ายๆก็คือว่า มันเริ่มมีการเสื่อมถอยของส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ผิวหนังก็จะเหี่ยวย่นนะครับ ผมจะงอก บางคนก็จะหลังโกงขึ้นนะครับ กล้ามเนื้ออะไรต่างๆก็จะลีบลง อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้จากภายนอก แต่ไอ้ข้างในเนี่ยอีกเยอะแยะเลยเรามองไม่เห็น บางทีเราก็อาจจะทราบเพราะว่าอาการมันฟ้อง แต่ว่าบางทีเนี่ยมันกว่าจะมาทราบเนี่ย มันเป็นมากละนะครับ เช่น ส่วนมากที่จะเป็นกันเนี่ยบ่อยๆ ก็คืออย่างเช่นความดันสูง เบาหวาน โรคไต นะฮะ สมองเสื่อมอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นหรือโรคหัวใจ